สวัสดีค่ะชื่อเมย์ค่ะวันนี้เมย์จะมาแชร์ประสบการณ์ของลูกชายเมย์ค่ะลูกชายเมย์อายุ8ปีค่ะน้องเป็นมิแพ้มาตั้งแต่เกิดค่ะน้องจะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลแน่นหน้าอกเป็นแบบนี้ทุกวันค่ะวันไหนถ้านน้องมีอาการน้ำมูกไหลหรือคัดจมูกเยอะๆน้องก็จะหายใจไม่โล่งค่ะน้องได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลค่ะ ทุกๆสามเดือนน้องก็จะไปรับยามาทานรับยามาพน่นนี่นะคะคือยาพ่นของน้องค่ะยาทานด้วยค่ะหลังจากที่น้องทานยาตัวนี้นะคะน้องก็อาการก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะหลังจากที่เมย์มาพบผลิตภณัณฑ์บาล้านอยู่ตัวนี้นะคะเมยก็ลองให้น้องทานบาล้านอยู่ตัวนี้ค่ะก่อนที่น้องจะทานบาล้านอยู่ตัวนี้เมยให้น้องหยุด ทานยาของน้องจากโรงพยาบาลค่ะเมก็ Michael. ให้น้องทานบาลานยูตัวนี้ได้15วันแล้วค่ะหลังจากที่ทานบาลานยูได้15วันเมก็ลองสอบถามอาการของน้องดูค่ะว่าอาการของน้องเป็นยังไงค่ะเรามาฟังจากปากของน้องดูนะคะว่าอาการที่น้องทานบาลานยูเสร็จเรียบร้อยแล้วอาการของน้องเป็นยังไงบ้างคะ่ะ พี่มว่วนคะพี่ม่วนมาบอกให้หน่อยว่าอาการพี่ม่วนเป็นยังไงบ้างครับจากที่พี่ม่วนทานบาลานซ์ยูคอตัวนี้พี่ม่วนเป็นไงบ้างครับอาการดีขึ้นครับไม่คัดจมูกครับไม่จามครับมีอะไรอีกครับหายใจเป็นไงครับลูกหายใจโลง่งครับหายใจโลง่งค่ะนี่นะคะก็ได้ฟังจากปากของน้องนะคะค่ะ วันนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะชื่อเมย์ค่ะวันนี้เมย์จะมาแชร์ประสบการณ์ของลูกชายเมย์ค่ะลูกชายเมยอายุ8ปปีค่ะน้องเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เกิดค่ะน้องจะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลแน่นหน้าอกเป็นแบบนี้ทุกวันค่ะวันไหนถ้าน้องมีอาการน้ำมูกไหลหรือคัดจมูกเยอะๆน้องก็จะหายใจไม่โล่งค่ะ น้องได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลค่ะทุกๆสามเดือนน้องก็จะไปรับยามาทานรับยามาพ่นนี่นะคะคือยาพ่นของน้องค่ะยาทานด้วยค่ะหลังจากที่น้องทานยาตัวนี้นะคะน้องก็อาการก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะหลังจากที่เมย์มาพบผลิตภัณฑ์บาลา,านยูตัวนี้นะคะเมย์ก็ลองให้น้องทานบาลานยูตัวนี้ค่ะ ก่อนที่น้องจะทานบาลานยูตัวนี้เมย์ให้น้องหยุดทานยาของน้องจากโรงพยาบาลค่ะเมย์ก็ให้น้องทานบาลานยูตัวนี้ได้15วันแล้วค่ะหลังจากที่ทานบาลานยูได้15วันเมย์ก็ลองสอบถามอาการของน้องดูค่ะว่าอาการของน้องเป็นยังไงค่ะเรามาฟังจากปากของน้องดูนะคะว่าอาการที่น้องทานบาลานอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาการของน้องเป็นยังไงบ้างคะพี่ม่วนคะพี่ม่วนมาบอกให้หน่อยว่าอาการพี่ม่วนเป็นยังไงบ้างครับจากที่พี่ม่วนทานบาลานยูคอตัวนี้พี่ม่วนเป็นงไงบ้างครับอาการดีขึ้นครับไม่คัดจมูกครับไม่จามครับมีอะไรอีกครับ หายใจเป็นไงคะบลูกหายใจโลง่งหายใจโลง่งค่ะนี่นะคะก็ได้ฟังจากปากของน้องนะคะค่ะวันนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ